สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่กอเกรียงไกรค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชม YouTube สำหรับคันนี้ค่ะเป็นรถเสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมใช้งานนะคะกำลังจะออกไปส่งลูกค้าค่ะ ที่จังหวัดสุรินทร์บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ หมู่บ้านช้างนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้มาสั่งจองไว้ตั้งแต่หัวลากคาซีค่ะ เป็น เครื่อง เป็นเครื่องตัวเครื่องนะคะเป็น เจ โอ เจ็ด ซี ค่ะ เครื่องปั๊มสาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสั่งไว้ตั้งแต่หัวลากคาซีค่ะ ขึ้นตามสเปค ตามสไตล์นะคะ ที่ลูกค้าต้องการนั่นเองค่ะ เป็นหัวเมกานะคะ แล้วก็เป็นกันชนย้ำหมุดค่ะ แล้วก็พร้อมแป๊บล่างแบบนี้เลย แต่งนะคะสไตล์เรียบๆค่ะ ราวไฟหนึ่งชั้นมิชลินสองตัวด้านบนค่ะ ไฟบัตเตเน่สิบดวง ติดสติ๊กอ่าติดฟิล์มเป็นสีดำนะคะ สีเขียววิกเตอร์นั่นเองค่ะ ส่วนกระบะนะคะทำเป็นกระบะมีเนียมทั้งคัน เขาไม่เล่นใต้รถลูก มีเนียมทั้งคันเลยนะคะ ช่วงกระบะนะคะ ความยาวของกระบะเนาะจะอยู่ที่อ่าห้าเมตรนะคะ สูงเมตรแปดสิบนั่นเองค่ะ ฝาข้างนะคะ สูงอยู่ประมาณห้าสิบเซนค่ะ ส่วนระแนงยาวสูงๆเลยนะคะ จาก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 ตัวตัวกระบะตรงนี้ขึ้นไปนะคะ เมตรแปดสิบนั่นเองค่ะ อ่ามาดูภายในของคันนี้กันค่ะ ภายในเป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะ หุ้มพวงมาลัยเรียบร้อยนะคะ สวยสว่างสุดๆเลยนะคะ คอนโซลสวยจัดเต็มนะคะ ภายในล้างทำความสะอาดให้นะคะ เรียบร้อยเนาะนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเครื่องปั๊มสายนะคะ เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าลูกค้าอยู่ที่ จังหวัดสุรินทร์เป็นลานนะคะละ <coughs> เป็นลานข้าวนะคะ รับซื้อข้าวรับซื้อมันนั่นเองค่ะ อ่าคันนี้นะคะก็จะมีชุดแต่งด้านข้างก็จะเป็นกันศาสตร์นะคะ คิ้วนะคะ แล้วก็ตัวตัวเบ้ามือเปิดนะคะบังตอพร้อมขาเหยียบด้านล่าง น็อตนะคะใส่ให้เข้ากับสีตัวรถนะคะ ก็คือสีเขียวนั่นเองเนาะยางใหม่เลยทั้งหกเส้นเป็นกระทะมีขอบเป็นขอบสิบหกนั่นเองค่ะ ส่วนช่วงล่างนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ท่อเป็นท่อเอสนะคะตัวนี้ คาซีนะคะ เป็นคาซีนอก ดัมเราใส่เป็นดัมหกตันให้นะคะ ส่วนแหนบนะคะ เสริมเพิ่มเติมให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ ตัวนี้ สวยจัดเต็มเลย อ่า บังโคลนใส่เป็นเลสให้นะคะ เพราะว่าเป็นดัมมีเนียมเนาะ อ่า มาดูด้านท้ายของคันนี้กันค่ะ ด้านท้ายสวยจัดเต็มค่ะ ปลาคาร์ฟแปดตัวตามที่ลูกค้าสั่งค่ะ พร้อมเพ้นท์นะคะ อ่า ตัวหนังสือนั่นเอง แล้วก็ชุดแต่งนะคะ ก็ตามสไตล์เลยนะคะ ตามสไตล์ของมีเนียมนะคะ ของทางอู่แต่งให้จัดเลทให้สวยๆนะคะ สว่างสุดๆเลย ผ้าใบนะคะ ด้าน ด้านหลังนะคะ เป็นเต็มผืนเลย อ่า แบตเตอรี่ใหม่สองลูกค่ะ กรองนอก ไอ้กรองโซล่ากรองดักน้ำ อันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ทั้งเซ็ต น้ำมันเครื่องของเหลวนะคะ จัดถ่ายให้เรียบร้อยทั้งคันเลย อุด อี จี อาร์ ล้าง อี จี อาร์ ให้เรียบร้อยนะคะ หม้อน้ำ ส่วนหม้อน้ำ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทำใหม่นะคะ หมายถึงว่าทำใหญ่กว่าเดิม อ่า ตัวกรองนอกกรองในนะคะ เพิ่มเติมให้อีกหนึ่งชุดค่ะ เลยสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับคันนี้ถูกใจลูกค้ามากๆค่ะ เพราะว่าเป็นสีนะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการ เป็นสไตล์นะคะ ตามที่ลูกค้าใช้งานได้จริงนะคะ กำลังจะขับไปส่งนะคะ สำหรับวันนี้ขับไปส่งที่ลานมันนะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ เป็นลานมันกับลานข้าวค่ะ แกมีลานมันกับลานข้าวไปขนข้าวค่ะ ช่วงนี้รถด่วนมากๆค่ะ สำหรับคันนี้เราทำได้รวดเร็วมากๆค่ะ เพราะว่าลูกค้ากระชับวันแบบ อ่าเร่งนะคะ เร่งให้เราก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ตัวนี้เก็บงานให้แบบว่ารวดเร็วจริงๆนะคะ สำหรับคันนี้ไม่ได้เก็บอะไรเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าใช้เวลาในการเก็บแค่สามวันนะคะ หลังจากทำสีเสร็จเนาะ ก็คือสวยขนาดนี้ก็คือสุดยอดมากๆเลยนะคะ กระบะมีเนียมนะคะ ใครที่สนใจนะคะ กระบะมีเนียม มาขึ้นสเปคที่อู่กอเกรียงไกรได้เลยนะคะ รับประกันเลยนะคะ ให้เวลากันนิดหน่อยเนาะ สวยจัดเต็มให้อย่างแน่นอนนะคะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์แปดสาม ไอ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าเก้าสอง แปดเก้าสองสี่ โทรมาได้เลย ปรึกษาสอบถามนะคะ เรื่องรถได้เลยค่ะ ตัวจูนวะเบียร์ ตัวจูนปฏิหวาเมียนรถ นำไปต่อ อันนี้คันนี้จะเป็นหน้าเดิมเนาะ ไม่ได้แปลงหน้าค่ะ ก็จะลดราคาลงให้เนาะนะคะ ชุดแต่งไม่เยอะนะคะ ราคาก็จะถูกลงนะคะ เป็นกระบะมีเนียมแบบนี้ สวยๆแบบนี้นะคะ ผลงานของอู่กอเกรียงไกรค่ะ อยากได้แบบไหน สไตล์ไหนแวะมาชมได้นะคะ อยากยัดคานแปดล้อนะคะ ทางอู่ก็ทำเนาะ อยากได้รถล่องรถเกษตรแบบไหนนะคะ สอบถามกันได้มาเลือกหัวเลือกคาซีนะคะ อ่า เพื่อที่จะประกอบ ตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ดั้มเกษตรของเรารับประกันค่ะ สวยจัดเต็มทุกคัน เพราะว่าเราทำมาหลายคันมากๆจริงๆนะคะ ช่วงนี้นะคะเราได้รับนะคะออเดอร์ดั้มเกษตรมาค่อนข้างเยอะมากๆค่ะ อ่า นี่เลยนะคะ ชุดแต่งชุดเกษตรเราอยากให้ชมนะคะ งานที่เราทำเนาะ อันนี้คือกระชับ แบบทำแบบไวมากๆ ต้องบอกว่าไวมากๆ เพราะว่าทำสีมาเสร็จแค่สามวันนะคะ อันนี้คือตกแต่งแบบรวดเร็วมากๆค่ะ เพราะว่าลูกค้ารีบ รีบมากๆค่ะ <laughs> เพราะว่าพรุ่งนี้จะเปิดลานแล้วนะคะ ก็อยากได้รถไปใช้นะคะ ทางอู่ก็เข้าใจนะคะ ก็ยินดีนะคะ ที่จะทำให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็ผิดพลาดประการใดอย่างที่บอกนะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เนาะนะคะสำหรับปั้มสายมันก็จะไม่มีอะไรเยอะนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่าของมันเร็วเนาะ เหมือนท่อก็ใส่ท่อเอสธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถังน้ำมันก็ประมาณหนึ่งร้อยลิตรได้ค่ะ ตัวนี้ แหนบเราเสริมเพิ่มเติมให้อยู่แล้วนะคะ ทั้งคัน น้ำมันเครื่องเราก็ถ่ายให้อยู่แล้วเนาะ ทั้งคัน สีก็รับประกันเลยค่ะ จากที่เขาทำเนาะ สี อ่า ไม่พิเศษใส่ไข่ เราก็พิเศษใส่ไข่เพิ่มเติมให้นะคะ ตัวนี้ อ่า ก็จะประมาณนี้เลย ชุดแต่งไม่เยอะค่ะ คันนี้เน้นใช้งานจริงๆนะคะ แล้วก็เน้นรับไวนะคะ กระชับ เนาะ ก็อยู่ใกล้กันด้วยนะคะ ลูกค้าก็ไม่ได้จะอะไรเยอะนะคะ ขอแค่ใช้งานได้จริงๆนะคะ รับประกันเลยนะคะ รับรถจากที่นี่นะ รับประกันเลยนะคะ ดูแลหลังการขายให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ทะเบียนคันนี้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าทำเพิ่งเสร็จ ถ้าทะเบียนปกติแล้ว หลังรถเสร็จดำเนินการหนึ่งเดือนค่ะ อันนี้เราให้ค้างค่าทะเบียนไว้นะคะ ลูกค้า อ่า ทะเบียนออก ลูกค้ามารับทะเบียนได้เลย อ่า อย่างคันนี้นะคะ เดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์อย่างที่บอกติดตามฝากติดตามผลผลงานอู่กอเกรียงไกรด้วยนะคะ อยากได้รถสไตล์นี้รุ่นนี้แบบนี้ แวะมาดูได้เลยที่อู่กอเกรียงไกรยังมีหัวให้เลือกอีกเยอะเลย หัวเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าเริ่มเปิดตู้ใหม่นะคะ ของเราจะคัดมาเป็นอย่างดีเลยค่ะสำหรับหัวลากคาสี อ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณ เอฟ ซี ท่านนี้มากๆค่ะ ก็คือดูรีวิวของเรามาค่อนข้างจะเยอะมากๆก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ มาทำรถที่อู่นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่ไว้วางใจให้อู่กอเกรียงไกรได้ดูแลท่าน ขอให้กิจการรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ราบรื่น เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ